สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำซีรีส์เกาหลีของทาง Netflix มานำเสนอนะครับ สำหรับซีรีส์เรื่องนี้มีชื่อว่า Vincenzo Vincenzo ทนายมาเฟีย เป็นซีรีส์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตอนที่ หก สำหรับเนื้อเรื่องนะครับ วินเซนโซและชายัง เป็นทนายให้แก่ญาติผู้เสียชีวิต ซึ่งชายังเป็นคนรับหน้าเป็นหน้าที่เป็นทนาย ส่วนวินเซนโซนั่งอยู่กับผู้ฟัง เมื่อผู้พิพากษาเข้ามา ทั้งห้องต่างทำความเคารพ เมื่อเริ่มฟังคำกล่าวหาของทนายทั้งสองฝ่าย ทันใดนั้นเกิดไฟดับในห้อง ผู้พิพากษาบอกทุกคนว่า เพราะเป็นคดีสำคัญ เราจะไม่เลื่อนพิจารณาคดี ชายังจึงบอกให้นำโน้ตบุ๊กมาบันทึกเสียง เมื่อเริ่มฟังความต่อ ทันใดนั้น มีแตนขนาดยักษ์เข้ามาในห้องของศาล ซึ่งทุกคนต่างตื่นตระหนกมาก เพราะแตนสามารถต่อยได้ทุกเมื่อ แตนบินไปทางผู้พิพากษา แล้วต่อยเข้าไปที่หน้า จนทำให้ผู้พิพากษาล้มลงไป ผู้คนทั้งห้องเห็นดังนั้น จึงรีบวิ่งหนี หลังเหตุการณ์เรียบร้อย ทุกคนกลับเข้ามาในศาล ผู้พิพากษาออกมานั่งบัลลังก์ แต่พบว่าหน้าตาปูดบวม ผู้พิพากษาจึงจำใจเลื่อนฟังคดีไปอีกหนึ่งสัปดาห์ ซึ่งเหตุการณ์วุ่นวายที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้ เป็นการวางแผนของวินเซนโซทั้งหมด หลังจากออกจากศาล ชายังชวนวินเซนโซไปนั่งทานข้าวด้วยกัน แต่วินเซนโซขอตัวไปที่อื่นก่อน ซึ่งก่อนหน้านี้ เลขาของยูชานเล่าให้วินเซนโซฟังว่า ทุกๆสิ้นเดือน ยูชานจะไปเยี่ยมนักโทษหญิงชื่อ ยองจา วินเซนโซจึงอาสาไปเยี่ยมแทนเอง เมื่อได้เจอกับยองจา ยองจารู้ถึงข่าวการตายของยูชาน และเธอได้ขอบคุณวินเซนโซที่มาเยี่ยมเธอ แต่วินเซนโซบอกว่า เขามาวันนี้เพื่อบอกว่า วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เขามาเยี่ยม ยองจาจึงกล่าวขอบคุณอีกครั้งที่มาเยี่ยม วินเซนโซยังถามอีกว่า สามีหรือลูกล่ะ ไม่มาเยี่ยมเหรอ ยองจาตอบว่า เธอไม่มีสามีและลูก วินเซนโซจึงเดินออกไป ทางด้านเชฟร้านอาหารอิตาเลียน เขากำลังถูกบล็อกเกอร์สายอาหารกินฟรี แต่เขาปฏิเสธไป ซึ่งตอนนั้นเอง ขณะที่กีซุกกำลังหั่นผัก เขาได้รับสายด่วนจากอธิบดี ซึ่งเมื่อเขาไปพบอธิบดี อธิบดีบอกให้กีซุกเขียนรายงานเรื่องวินเซนโซ เพราะทางบาเบลกรุ๊ปขอข้อมูลมา กีซุกจึงให้ข้อมูลไปว่า วินเซนโซเป็นทนายช่วยเหลือผู้คนที่ถูกมาเฟียรังแก ช่วยเหลือเด็กๆในหลายประเทศ และเมื่อพวกซังคุกและยองฮีอ่านข้อมูลทั้งหมด จึงคิดว่าเป็นข้อมูลที่ไม่มีประโยชน์ หลังจากนั้นซังฮุกและยองฮีนั่งปรึกษากันว่าจะเอาไงต่อ ยองฮีบอกว่า เธอได้แอบติดตั้งเครื่องดักฟังไว้ในต้นไม้ที่เธอนำไปฝากไว้ ทองสองจึงเปิดเครื่องดักฟังดู พบว่าได้ยินเสียงแต่คนตะโกน ซึ่งทางวินเซนโซรู้ว่าในกระถางต้นไม้มีเครื่องดักฟัง เขาจึงบอกให้ชายังไปไว้ที่อื่น ซึ่งเป็นผู้เช่าตึกที่เป็นนักแสดง ทำให้ได้ยินแต่เสียงตะโกนของนักแสดง ทางด้านวินเซนโซและชายังกลับมาปรึกษาว่าจะเอายังไงต่อ เมื่อปรึกษากันเสร็จ ชายังจึงชวนวินเซนโซไปนั่งทานมื้อค่ำด้วยกัน ระหว่างที่นั่งทานมื้อค่ำ ชายังถามตลอดเวลาว่าทำไมวินเซนโซถึงอยากได้ตึกคึมกานักหนา วินเซนโซจึงตัดสินใจบอกเรื่องทองคำที่อยู่ใต้ตึก เมื่อชายังฟังจบ เธอขำออกมาเสียงดัง และไม่เชื่อสิ่งที่วินเซนโซพูด หลังจากวันนั้น วินเซนโซได้รับเครื่องตรวจวัดกระแสไฟ เพื่อดูว่าวงจรไฟฟ้ายังทำงานไหม ซึ่งจังหวะที่เขาก้มลงฟังวงจรไฟฟ้า กีซุกที่แอบตามมา เห็นว่าวินเซนโซก้มให้กับรูปเคารพ ทำให้เขาเข้าใจว่าวินเซนโซคิดกลับมาเป็นคนดีจริงๆ และเมื่อวินเซนโซตรวจไฟฟ้า เขาพบว่าไฟฟ้าในตู้เซฟยังทำงานได้ตามปกติ หลังจากวันนั้น วินเซนโซและชายังนัดญาติของนักวิจัยที่เสียชีวิตมาซักซ้อมการตอบคำถาม เพราะทั้งหมดต้องเป็นพยานในศาล ทางด้านซังฮุกและยองฮี ระหว่างที่นั่งดูข้อมูลของวินเซนโซ ทันใดนั้น ฮันซอโทรหาซังฮุกให้เข้ามาสรุปคดีที่ไปศาลมา ซังฮุกจึงให้ยองฮีและยุนวูตามมาด้วย โดยให้จุนวูเป็นคนสรุปเรื่องในศาล เมื่อทั้งหมดพบฮันซอ ซังฮุกและยองฮีนั่งประกบฮันซอเพื่อฟังสรุป จุนวูจึงเริ่มบรรยายถึงที่มาของบาเบลกรุ๊ป ซึ่งผู้ก่อตั้งนั้นมีภรรยาหนึ่งคนและลูกชายอีกหนึ่งคน แต่เขาได้ไปทำเลขาท้อง ทำให้มีลูกชายเพิ่มมาอีกหนึ่งคน ซึ่งลูกชายที่เกิดจากเลขานั้นคือฮันซอ ซังฮุกและยองฮีงงมากว่าเกิดอะไรขึ้น จุนวูจึงสรุปต่อไป และลูกชายของผู้ก่อตั้งนั้นคือ จางจุนวู เขานี่เอง ฮันซอรีบปรบมือให้จุนวู ซังฮุกและยองฮีตะลึงมาก ที่จุนวูคือประธานบาเบลกรุ๊ปตัวจริง จุนวูจึงบอกยองฮีว่า ที่บอกว่าจะซื้ออัยการและคนในสำนักทนาย ให้บอกเงินมา เขาซื้อให้ได้ และจุนวูก็ออกไป หลังจากวันนั้น ยองฮีจึงใช้แผนสกปรก โดยการสร้างหลักฐานเท็จให้กับทางพยานทั้งหมด วันต่อมา ขณะที่ชายังตื่นขึ้นมา เธอพบว่าบรรดาพยานของเธอถูกสอบสวนว่ายักยอกเงินไป โดยนักบัญชีของกลุ่ม เมื่อชายังไปยังสถานีตำรวจ เหล่าพยานบอกว่าพวกเขาถูกปลักปลำ แต่ชายังและวินเซนโซไม่สามารถทำอะไรได้แล้ว เพราะมีรูปหลักฐานเงินที่ยักยอกไป เมื่อวินเซนโซและชายังออกมา ชายังรับสาย และรู้ว่าอูยองที่เป็นนักวิจัยเพื่อนของหลวงพี่ ถูกพบสารเสพติด ทำให้ถูกยกเลิกการเป็นพยานเช่นกัน เมื่อได้ยินอย่างนี้ ชายังจึงท้อมาก เพราะไม่มีวิธีจัดการบาเบลกรุ๊ปได้เลย จุนวูที่เดินมาบริเวณนั้น จึงบอกให้ชายังหยุดต่อสู้ แต่ชายังไม่ยอมแพ้ และเดินจากไป จุนวูจึงบอกวินเซนโซว่า อยากขุดหลุมฝังตัวเอง แต่วินเซนโซตอบกลับไปว่า พวกเขาขุดหลุมจริง แต่จะฝังฝั่งตรงข้าม แล้วเดินจากไป เวลาผ่านไปห้าวัน ขณะที่เสร็จการไต่สวนแพทย์เจ้าของผู้ป่วยเสร็จแล้ว ผู้พิพากษาถามถึงพยานของทางชายัง ชายังจึงขอเบิกตัวพยานลับ วินเซนโซจึงเดินเข้ามาในศาล จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่หกสำหรับความรู้สึกหลังรับชมวินเซนโซพลิกสถานการณ์ได้ดีมากครับและตอนที่หกจบได้น่าติดตามมากครับ ใครแฟนหนังเกาหลีแนะนำให้ดูซีรีส์เรื่องนี้ครับสนุกมากๆสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube และทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ